จะต้องการสั่งเลย
เหง้าบัวแดงนะครับ เอามาเพาะได้นะครับ อายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ สามกิโลหนึ่งร้อย บาทนะครับ โปรโมชั่นนะครับ
สวยดี สวยดี
นี่นะครับ หลังจากเพาะแล้วนะครับ อายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหง้าบัวแดงยอดอ่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ สายบัวที่เก็บได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ยอดสวยๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก นะครับ ห้าสามเก้า สี่ห้าศูนย์สาม ศูนย์แปดหก ห้าสามเก้า สี่ห้าศูนย์สาม นะครับ สามกิโลหนึ่งร้อย บาท มีเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็ทักถามคอมเมนต์ถามสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ เหง้าบัวแดงที่จะพร้อมส่งนะครับ รับประกันเป็นเหง้าเก็บใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ เหง้าใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ เพาะได้ สี่ถึงหก เจ็ดรอบขึ้นไปนะครับ รับประกันเลยนะครับ เพาะได้หลายรอบนะครับ ซื้อไปไม่ขาดทุนนะครับ สามกิโลร้อยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ โทรสอบถามได้ครับ นี่นะครับ เหง้าบัวแดงที่จะพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ หน่อบัวจะเป็นแบบนี้นะครับ โดนน้ำเข้าไปนี่นะครับ นี่ก็อายุประมาณสักสิบวันนะครับได้ นี่นะครับ เหง้าบัวแดงนะครับ หลังจากที่เพาะแช่น้ำไว้เสร็จนะครับ จะเริ่มงอกแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ